วันนี้เราจะพามาชมสวน ในส่วนของ สวนที่เราปลูกสับปะรดกับ มะม่วงหิมพานต์นะคะ เดิมที่ตรงนี้ค่ะเป็นที่นา3 ไร่ ตรงนี้ เราปลูกข้าวนะคะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อยได้ผลค่ะ ข้าว ได้น้อยแต่ละปี เราก็เลยเปลี่ยน มาปลูก เป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ กับสับปะรด สับปะรดนี่เราซื้อเป็นหน่อมานะคะ เป็นพันธุ์ปัตตเวียค่ะ แล้วก็ในส่วนของมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเราปลูกจากเมล็ดค่ะ ซึ่งนับจากวันที่เราปลูก จนถึงวันนี้ ได้ต้นขนาดนี้นี่ อายุได้3 เดือนพอดีค่ะ นะคะ ปลูกจากเมล็ด ทั้งหมด พื้นที่ที่เราปลูก ทั้งหมดที่เราปลูกไปตอนนี้ อยู่ที่80 ต้นค่ะ จะ เท่าที่สังเกตนะคะ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยเป็นพืชที่โตไวมาก แล้วก็เป็นพืชที่ ปลูกง่ายแล้วก็ขึ้นได้ทุกดินทุกสภาพนะคะ ทนแล้ง ด้วยความที่เรา ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ วันธรรมดาเราก็ทำงาน ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลมันนะคะ ก็จะ เลือกปลูก พืชที่ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เมื่อคืนฝนตกมากค่ะฝนตกเยอะ น้ำก็เลยขัง แต่ว่าเรายกขอบขึ้นมาแล้วนะ ไม่เป็นไร นะคะ มะม่วงหิมพานต์ เท่าที่เราศึกษาข้อมูลดู เขาบอกว่าถ้าต้นที่มันสมบูรณ์จริงๆอะนะคะ ก็จะใช้เวลา ประมาณ3 ปีนะคะ3 ปีหรือบางต้นถ้าสมบูรณ์จริงๆก็2 ปีกว่าก็ติดลูก ให้เราแล้วนะคะ เราก็หวัง ว่ามันจะเป็นเช่นนั้น <laughs> ตอนนี้คือ ในส่วนของที่ว่างๆค่ะ ระหว่าง ที่เราปลูก มะม่วงหิมพานต์นะคะ เราก็เอาสับปะรดแซมเข้าไป นะคะ ปลูกเป็นแถวแบบนี้ เพื่อนเห็นสับปะรดไหมคะ สับปะรดเนี่ยค่ะ จะใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง ถึงจะออกลูกให้เราเนาะช่วงที่มะม่วงหิมพานต์นี่ยังไม่มีผลให้เราเก็บเราก็จะ ได้กินสับปะรดไปก่อน นะคะ เนี่ยค่ะอยากให้เพื่อนๆดูอะไร <laughs> นี่คือข้าวโพด พันธุ์สยามแดงค่ะ เอามาปลูกได้ประมาณ2 เดือนค่ะแต่ว่าต้นมันเล็กมากแต่มันก็มีฝักให้นะคะ แต่ยังไม่เคยแกะดู ว่า มันจะมีเม็ดไหม เดี๋ยวรอให้มันแก่อีกนิดนึงก็จะแกะดู ซึ่งตรงขอบขอบ สวนที่นาเนี่ยค่ะเราก็เอาตะไคร้มาปลูก ตะไคร้ก็ปลูกและขึ้นดีมากค่ะ ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าเองค่ะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ วันนี้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ รอบๆสวน และที่นา อากาศดีมาก เมื่อคืนฝนตกค่ะตกทั้งคืนเลยค่ะ แต่ตอนนี้หยุดแล้ว เดี๋ยว เอาไว้จะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ